ตอนที่หนึ่ง คำชวนแบบลับๆ แคว้นโซงะ เดือนตะวัน สายลมพัดพาซากุระที่บานสะพรั่งในอุทยานกลางของปราสาทให้กลีบดอกร่วงโปรยปราย ซากุระโบราณก็สวยดี แต่ซากุระในสวนก็งามเหมือนกัน ขณะเผลอมองต้นซากุระแบบไม่วางตา พีชี่ คุณโคโตโฮงิ พอหันกลับไปมองก็พบคุณโคโตโฮงิ เจ้าชายอาณาจักรอามัตสึ แดนแสงสว่าง ดีจังที่ได้เจอ ตอนงานเลี้ยงไม่มีเวลาคุยกันเลย จริงด้วยนะคะ งานเลี้ยงสมโภชซากุระโบราณ จะจัดขึ้นที่อาณาจักรนี้ทุกปี ทั้งฉันและคุณโคโตโฮงิต่างเดินทางมายังอาณาจักรนี้ เนื่องจากได้รับเชิญมาร่วมพิธีฉลองเข้าฤดูใบไม้ผลิ ไม่ต้องตามมาแล้วก็ได้ วันนี้ฉันไม่ออกไปข้างนอก ขอบคุณมาก ครับ คุณโคโตโฮงิบอกให้ผู้ติดตามที่อยู่ด้านหลังไปพัก พอเหลือกันแค่สองคน เขาก็เผยรอยยิ้มละมุน พีชี่มาเดินเล่นในสวนหรอ ค่ะ ดอกไม้สวยดี เดินแล้วเพลินมากเลย สวนก็สวยอยู่หรอก แต่ไม่ลองไปเดินในเมืองโซงะดูบ้างหรอ แอบออกไปกันสองคนเถอะ เอ๊ะ คุณโคโตโฮงิมองฉันด้วยสายตาซุกซนอยู่ในที ทิวทัศน์คนละแบบกับอามัตสึเลย แปลกใหม่ดีจัง อีกอย่าง ฟังแล้วอย่าหัวเราะหาว่าฉันเหมือนเด็กนะ คุณโคโตโฮงิลดเสียงลงแล้วเคลื่อนหน้าเข้ามาใกล้
あやかし桜って呼ばれてる咲かない桜があるらしくて気になってるんだ。
ได้ยินว่ามีซากุระอาถรรพ์ที่ว่ากันว่ามันไม่ออกดอกด้วยละ
よかったら一緒に見に行ってみない？
ถ้ายังไงไปดูด้วยกันไหม ซากุระที่ไม่ออกดอกหรอคะ เป็นเรื่องผีหรือเปล่านะ ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย คงเป็นเพราะความกังวลแสดงออกมาทางสีหน้า คุณโคโตโฮงิที่พูดขึ้นพร้อมทำตาเป็นประกายเหมือนกับเด็กๆ จึงยิ้มน้อยๆ เพื่อให้ฉันสบายใจ
それに何かあっても俺が君を守るから。ね。
ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะปกป้องเธอเอง นะ รอยยิ้มอ่อนโยนของคุณโคโตโฮงิในระยะประชิด บวกกับเสียงออดอ้อนอ่อนหวาน ทำให้ฉันเผลอพยักหน้าไปโดยไม่รู้ตัว